รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แชมป์จัดไปวันนี้ ประเด็นสุดร้อนแรงวงการฟุตบอลไทย เมื่อโค้ชเฮงประธานเทคนิคคนแรกในรอบร้อยปี เห็นต่างกับโค้ชซิโก้
โค้ชซิโก้พูดเลยอยากจะพาทีมชุดนี้ไปเก็บตัวที่เลสเตอร์แต่มีข่าวออกมาบอกว่าโค้ชเฮงไม่เห็นด้วย
แน่นอนครับ ถ้าเรารู้ว่าเราจะฝึกอะไร มันฝึกที่ไหนก็ได้ อย่าบินไปเลย คือมันไม่มีมาตรฐาน
อ๋อ ไม่มีมาตรฐาน
ทั้งหมดนี้ในรายการ
แชมป์จัดไป
โอ้ยสวัสดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมแชมป์พีรพลครับ
สวัสดีค่ะ และวิวผมสนองกันกลับค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ
แชมป์จัดไป โอ้โห ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่สวนสนุกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียค่ะ
คุณผู้ชมนี่นะฮะเราอยู่กันที่ฮาร์เบอร์พัทยา
ใช่แล้ว
ปกติพัทยาคนมักจะคิดว่าทะเล
เล่นน้ำอะไรอย่างงี้
มีแต่มีแต่มุมมืดของพัทยา
มุมมืด
แต่มาวันนี้คุณผู้ชมครับที่ฮาร์เบอร์พัทยานั้นได้เปลี่ยนทุกอย่างชั้นเจ็ดเขามีฮาร์เบอร์แลนด์
ค่ะ
เป็นสวนสนุกในร่มที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
ใช่แล้ว แล้วจะบอกว่าของเล่นแต่ละชิ้นนะพี่แชมป์ออกแบบมาจาก
เอาเข้ามาจากอังกฤษแล้วก็อิตาลี
ถูกต้อง ปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยคือผมจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับมันเหมาะสำหรับช่วงนี้มากเพราะว่าช่วงนี้นั้นอากาศร้อนมากจะให้เด็กๆไปออกกำลังกายกันเนี่ย
ค่ะ ร้อน
ร้อนมากแต่ที่นี่เขาบอกว่าให้เด็กๆได้มาฝึกทักษะมาเล่นมาปงมาปีนมาค้นพบตัวเอง
ใช่ ใช่ ให้เหงื่อออกออกกำลังกาย
ว่าเขาอยากจะเป็นอะไรตอนนี้ข่าวทหารกำลังดังด้วยนะฮะจับใบดงใบแดงใบดำกันที่นี่มีสถานที่ฝึกนินจา
ค่ะ ค่ะ นินจา
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณทำที่นี่ได้นะฮะประเทศเราจะมีทหารที่แข็งแรงที่สุดในโลก
ทหารเยอะเหรอ ใช่ค่ะ
ที่ฝึกนินจาเด้งดึงอยู่ชั้นหก
สนุก
แต่ที่นี่ชั้นเจ็ดฮาร์เบอร์แลนด์เป็นสถานที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่คุณลูกป้าน้าซิมอึมย่า
ครอบครัว มาได้หมดเลย
มาออกกำลังกายกันได้หมด
ใช่แล้วค่ะ
นะครับและจะเป็นสถานที่ที่เป็น Talk of the Town ที่สุดของประเทศไทย
ค่ะ
จะเด็ดแค่ไหนเดี๋ยววันนี้ผมและคุณวิวจะพาทัวร์
พาทัวร์พาเล่นด้วย
วิวเห็นแล้ว วิวเห็นแล้วรู้สึกยังไง
อย่างแรกที่เข้ามารู้สึกว่าเหมือนได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่แซมแล้วก็เข้ามาบรรยากาศเนี่ย
ครับ
มาเป็นครอบครัว บางคนก็มาเล่นทั้งบ้านเลยคุณปู่คุณย่ามาหมด บางคนก็มานั่งดูลูกหลานเล่น บางคนก็ผู้ปกครองเล่นเองเลย
ต้องบอกว่าปลอดภัยมาก
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยคุณจะล้ม คุณจะร่วง อุปกรณ์ทุกอย่างมี safe ให้คุณหมด
ใช
อุปกรณ์ทุกอ่ย่างนำเข้ามาจากยุโรปร้อยปากว่าไม่เท่าผมพามาดูเอง
ถูกต้อง
เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะคุณผู้ชมครับใน Harbor Land ส่วนในช่วงทอล์กโชว์ก็เหมือนเดิมต้องบอกไว้นะฮะ
พาทัวร์ใช่แล้ว ใครใครใคร
ประเด็นร้อนนะครับของฟุตบอลไทยก็คือโค้ชเฮงวิทยาเลาหกุล
โอ้โห
กับความเห็นที่อาจจะแตกต่างกับโค้ชซิโก้เล็กน้อย
อ่า
จนเป็นประเด็นวันนี้เราก็จะมาจัดไป
อ่า
แต่เริ่มเบรกแรก Talk of the Town
ค่ะ
ขอพาลุยแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของประเทศไทย
ค่ะ
ที่ฮาร์เบอร์พัทยา
ใช่แล้ว
กับ ฮาร์เบอร์แลนด์
จัดไป
จัดไป
ฮาร์เบอร์พัทยา ศูนย์การค้าช้อปปิ้งดินแดนมหาสนุก แหล่งรวมความบันเทิงสำหรับครอบครัวแห่งใหม่ที่พัทยา โอ้โห เนื้อที่กว่า หนึ่งแสน ตารางเมตร จัดไปกับเครื่องเล่นที่มีมากที่สุดในเอเชีย ที่เน้นไลฟ์สไตล์ของครอบครัว โดยเฉพาะกลุ่มที่มีลูกอายุตั้งแต่ สี่ ขวบถึง สิบสาม ปี ที่ทำให้การมาห้างไม่ใช่มาเดินแค่ตากแอร์ แต่สามารถใช้เวลากับครอบครัว ออกกำลังกายร่วมกันอย่างสุดมัน มาเริ่มกันที่ชั้น เจ็ด ที่ฮาร์เบอร์แลนด์ สนามเด็กเล่นในร่มที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย มีพื้นที่ สองพันห้าร้อย ตารางเมตร ทีมผู้ผลิตมาจากสวีเดน ส่วนเหล็ก พลาสติก น็อต เชือก import มาจากอิตาลีและอังกฤษ ปลอดภัยระดับโลกอย่างแน่นอนค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม ทั้งสไลเดอร์ที่สูงที่สุดกว่า เก้า เมตร และมีสไลเดอร์กว่า ยี่สิบ รูปแบบ Rope Courses ในร่มที่น้องๆสามารถไต่เชือก โหนสลิงแบบปลอดภัยหายห่วง ต่อมาด้วยโซนบอล โซนสนามกีฬา ล้มก็ไม่เจ็บ เชือกก็ไม่บาด ขนาดวิวตัวสูงไปหน่อย โอ้โห หัวชนคาน ยังสบายเลยค่ะ แถมยังมีผู้ดูแลครอบคลุมทุกจุดกว่า สี่สิบ คนด้วยค่ะ ไปไงเหนื่อยแล้วดูเหงื่อค่ะเรื่องทรงผม ต อนแรกมายังหล่อตอนนี้เละแล้ว
ทรงผมนี่เปลี่ยนเลยนะฮะ สนุกมากๆ
รอบัสมา
อายุ สามสิบสอง ยังสนุกเลยคุณผู้ชมแล้วต้องบอกครับ ปลอดภัยมากอย่างผมปีนขึ้น่ไปเนี่ย
ใช
ก่อนเล่นสไลเดอร์เนี่ย เชือกเลยนะครับส่งเสี้ยนนี่
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย และคุณวิวตัวสูงมาก เดินก็ชนโดนชนโป้งโป้งโป้ง
หัวชน แต่ก็แค่มึนๆค่ะแต่ไม่ได้เจ็บอะไรก็หายแล้ว
อย่างที่บอกที่นี่เขาทำด้วยความปลอดภัยจัดไปด้วยใจ ให้คนที่ย่าชอบมาพัทยา
ใช่แล้ว
ชอบมาเล่นสวนสนุกในร่มเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ได้ใช้เวลาร่วมกับน้องๆในสุดยอดเลยนะครับ
มาที่นี่ได้เลย ใช่แล้วค่ะบางคนนึกไม่ออกไปเล่นน้ำทะเลอย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องมาที่นี่ด้วย
ที่นี่ปลอดภัยแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมครับผม
ลงไปชั้นหกตอนนี้ชั้นเจ็ดใช่ไหมจะลงไปชั้นหกเห็นบอกว่าพี่จะทำอะไรจะเป็นนินจาใช่ไหมความอะไร จะเป็นนินจา
ช่วงหน้าใครก็ตามที่มีความฝัน อยากจะบิน อยากจะตีลังกา อยากจะเป็น
กระโดดด้วย
นินจา หากคุณคิดว่าคุณแมนจริงๆ คุณต้องพิชิตเก้าด่านเด็ดของนินจาให้ได้
ถูกต้อง ไปเลยค่ะ
ช่วงหน้า แชมป์
จะไป ไปไปไป
นินจา จัดไปแน่นอน ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free Yamaha คือเขาพูดเหมือนกับตอนนี้ที่ที่ที่สังคมรู้สึกได้เหมือนสมมุติถ้าพี่ซิโก้ก็ไปซ้ายเนี่ยนะฮะ
ครับ
โค้ชเชงก็จะไปขวา จนมีคนบอกว่าอันนี้ผมขอโทษจริงๆเขาบอกว่า
อืม ครับ
โค้ชเฮงอยากจะคุมทีมชาติแทนซิโก้หรือเปล่า
<laughs> มันเป็นหน้าที่ผมที่ต้องดูช่วยเหลืออยู่แล้วว่าเออฝึกยังไงนะครับเป็นโค้ชปีแรกที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
นักฟุตบอล ญี่ปุ่นไม่สนใจไม่ฟังผมเลยนะครับแต่พอทำให้เขารู้ปั๊บเนี่ยเขาก็จะศรัทธาในตัวเรา
ไม่ฟัง